อ้ำก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วนะคะ ในช่อง AMARI A Channel ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูนะคะ ว่าอ้ำพกอะไรไว้บ้างแล้วก็เวลาไปเรียนอ้ำพกอะไรไปบ้างนะคะ คืออ้ำเป็นหนึ่งคนนะคะที่เรียนวิศวะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เด็กวิศวะเขาไม่ค่อยจะพกอะไรไปเรียนนะคะ แล้วมันเป็นคำถามจากเพื่อนอ้ำเองที่ถามว่ามึงพกอะไรไปเรียนเพราะว่าเวลาอ้ำไปเรียนอ้ำพกกระเป๋าใบเท่านี้ไปเรียนเลยนะคะ แล้วก็พกไปหมดนี่เลยค่ะทุกคนแบบนี้เลย แล้วเพื่อนอ้ำก็ถามมาว่ามึงพกอะไรไปขนาดนั้น เพราะว่าตามที่ทุกคนเห็นกันแบบคุ้นชินเลยนะ เด็กวิศวะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยพกอะไรไปเรียน หรือเขาจะไปเรียนตัวเปล่าบางคนก็ไปแค่ปากกาแท่งเดียวใช่ปะแต่อ้ำเป็นส่วนน้อยมากๆที่แบบไปเรียนโดยพกกระเป๋าใบเท่านี้ไปเลยนะคะ ก็เลยจะมาแกะให้ดูว่ามีอะไรในกระเป๋าใบนี้บ้างนะคะ แต่หลายคนก็จะพูดว่าแบบส่วนใหญ่นะเขาก็จะไม่รู้ว่าทำไมเด็กวิศวะนะคะ ไปเรียนแบบไม่ค่อยพกอะไรไปก็คือเขาทำแลบนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไปแค่ปากกาแท่งเดียวแล้วไม่เรียนนะ คือไปเรียนค่ะทุกคนแต่ว่า เด็กวิศวะส่วนใหญ่ก็จะทำแลบแบบเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างให้ในห้องแลบเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปแค่ปากกาแท่งเดียวหรือบางคนไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนั้นก็คือไปเรียนนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ไปเรียนแต่อ้ามาเป็นส่วนน้อยไงที่พกกระเป๋า ไปเท่านี้ไปเรียนไงก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ มาตอบคำถามทุกๆคน แล้วก็รวมถึงคำถามเพื่อนอ้ำด้วยที่พกอะไรไปเรียนขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ และช่องแรกที่อ้ำจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นช่องนี่เลยค่ะ ทุกคนมันอยู่หน้ากระเป๋าเลยนะคะ ดีไซน์สวยปะกระเป๋าใบนี้อ้ำใช้มาสักพักแล้วนะคะ รู้สึกว่าทนแล้วก็แบบสบายมากๆเลยเวลาเราสะพายนะคะ แบรนด์ที่อ้ำใช้ก็จะเป็นแบรนด์ gastonluga นะคะ ทุกคนนี่สีนี้สวยมาก เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นซิปสองข้างแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าอ้ำใส่อะไรเข้าไปในนี้บ้าง เดี๋ยวล้วงก่อนนะคะ เจอแล้ว ก็จะมีนี่เลย มีเมาส์ เป็น Magic Mouse นะคะทุกคน แล้วก็มีติ้น แล้วก็จะมี AirPods นะคะทุกคน แบบนี้เลย ถ้าอ้ำเปิดฝาปุ๊บมันจะเชื่อมกับ <laughs> ที่อ้ำอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากเปิดฝาดูนี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่ะ น่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวล้วงดูก่อน หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ทุกคนดูข้างในนี้มันลึกมากๆเลยนะ แบบอ้ำล้วงตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เลยลึกมากใส่ของได้เยอะมาก ดูดีโคตรลึกอะแต่ว่าอ้ำใส่ไปแค่3ชิ้นเองแต่ข้างนี้น่าจะมีเพราะว่าอ้ำเป็นคนชอบใช้กระเป๋าแบบให้คุ้มอะคือมีกี่ช่องก็จะใส่มันทุกช่องเลยนะคะ ข้างนี้น่าจะมีอีก อ๋อ อันนี้มี เจลแอลกอฮอล์นะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็โควิดเยอะเนาะก็ต้องพกบ้างนะคะเจลแอลกอฮอล์โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเรารูดซิปเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเปิดดูข้างในกันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเปิดข้างในให้ทุกคนดูทุกคนอ้ำอยากให้ดู detail ข้างหน้าเขามากว่าเขาแบบออกแบบมาได้สวยงามมากๆ คืออ้ำชอบตรงนี้มากๆเลยนะทุกคน น่ารักป้าดูดิ เวลาเปิดนะคะก็ ออกแบบนี้นะคะ อ๋อผิดด้าน ดึงผิดด้านนะคะเมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนน่ารักมาก แล้วก็จะเปิดขึ้นแบบนี้ดูดิ ดีไซน์เขาดีมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านในคือบอกเลยว่ากว้างมากๆ ก่อนที่จะเอาของให้ทุกคนดูนะคะ ว่าใส่อะไรไปบ้าง เจอสิ่งแรกทุกคนก็ต้องอึ้งค่ะว่าใส่เข้าไปได้ไง แล้วก็แบกได้ไง นั่นก็คือ MacBook ค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่า MacBook คือเครื่องใหญ่ขนาดไหนและที่สำคัญคือหนักมากทุกคนแต่เวลาอ้ำสะพายกระเป๋าใบนี้คืออ้ำรู้สึกสบายไม่ได้รู้สึกหนักเลย เพราะว่าด้านหลังนี่มีแบบนี้นะคะ เป็นแบบคล้ายๆ แบบรองรับหลังเราจะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อ้ำรู้สึกว่าอ้ำสะพายแล้วมันสบาย อาจจะเป็นเพราะเนี่ยแหละตัวนี้แหละอ้ำรู้สึกว่านะ เพราะว่าคือเขาดีไซน์มาแบบได้ดีมากๆเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาดู MacBook กันนะ MacBook อ้ำเครื่องใหญ่เบิ่มเทิมมากทุกคน ไม่รู้ว่าใส่เข้าไปได้ไง แต่ที่พกก็คืออ้ำเรียน Python นะคะ แล้วอ้ำต้องเขียนโค้ดอ้ำก็ต้องพก MacBook ไปด้วยนะคะ ถามว่าใช้คอมที่แลบได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่า อ้ำอยากใช้ MacBook ตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดข้างในมีอีกเดี๋ยวขอวาง MacBook ก่อนไปบ้านแล้วก็จะมีเป็น นี่ทุกคนเจอ MacBook เข้าไปก็ว่าหนักแล้ว iPad ค่ะ คือพก iPad ด้วยแบบเวลาเผื่อมีแบบ จดเลคเชอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีทำงานส่งการบ้านอะไรเงี้ยอ้ำก็จะใช้เป็น iPad หรือแบบถ้าเป็นเรียนออนไลน์อ้ำก็จะเรียนผ่าน iPad นะคะ ก็สำคัญมากๆก็พกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละมันคือสายชาร์จแบตนะคะ ทุกคนสายชาร์จแบต iPhone อ้ำนะคะ ก็คือขาดไม่ได้เลยต้องพกนะ ต่อไปก็ ใหญ่มากคือสายชาร์จแบต MacBook อ้ำนะคะ ทุกคนใหญ่ใหญ่ และต่อมาก็จะเป็นแมสค่ะ ขาดไม่ได้ และก็จะเป็นเครื่องคิดเลขค่ะทุกคนถามว่าพกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือคิดเลขกันแล้วนะแต่อ้ำพกไว้เผื่อแบบมีสอบในห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ถือมือถือเข้าไป แล้วก็เตรียมไว้เผื่อแบบมันฉุกเฉินเนาะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ ผ้าเช็ดนะคะ ผ้าเช็ดแอลกอฮอล์ไว้เช็ดเวลาเราไปกินข้าวที่ไหนเราก็เช็ดอะไรประมาณนี้อ้ำก็พกไว้นะคะ เช็ดมือเช็ดปากอะไรอย่างงี้เนาะไม่รู้เช็ดปากได้ไหมแต่อ้ำเช็ดนะแสบมาก และก็มีนี่ค่ะทุกคนเป็นกระเป๋าตังค์อ้ำเองนะคะ เป็นแบรนด์ของ gastonluga เหมือนกันนะคะ ทุกคนดูดีน่ารักมากแล้วคืออ้ำชอบมากๆเลยนะคะ คือถือสะดวกมือมากๆดูดิทุกคนอ้ำจะถือทุกคนดู คือน่ารักป้าข้างหน้านะคะก็จะมีเป็นที่ใส่บัตร2ช่องนะคะแล้วก็จะมีแบรนด์ชื่อแบรนด์ไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นใส่บัตร2ช่องเหมือนกันแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นสายให้ถือคือไม่ต้องกลัวหายเลยนะคะแล้วก็จะมีช่องใส่เหรียญนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเงินกี่บาท <laughs> มี10 บาทค่ะทุกคนด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะใส่เหรียญหรือใส่บัตรเพิ่มก็ได้แล้วก็ อ้ำก็จะมีบัตรของเมเจอร์เป็นบัตรหนังพี่มากนะคะเอ้ยพี่นาค <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจริงๆใส่เหรียญได้เยอะมากเดี๋ยวอ้ำจะเอาใส่เหรียญให้ดูนะคะทุกคนเพราะว่า อ้ำมีเหรียญอยู่ เดี๋ยวเอาเหรียญใส่ให้ดูนะว่าสามารถใส่เหรียญได้เยอะขนาดไหนจริงๆมันก็ใส่บัตรได้ใส่เหรียญได้แต่ว่าอ้ำจะเอาไว้ใส่บัตรไว้ใส่เหรียญซะมากกว่านะคะเพราะว่าอ้ำต้องแบบ ไว้กินข้าวที่มออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ดิทุกคนมันยังสวยอยู่เลยขนาดยัดเหรียญไปเยอะมากๆเลยนะทรงของน้องไม่เสียเลยแล้วก็สวยคืออ้ำชอบมากรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าใบโปรดของอ้ำเลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บกระเป๋าไว้ที่เดิมไม่เก็บดีกว่า และต่อไปก็จะมี หมดแล้วทุกคนดูดิตอนที่อ้ำยัดแขนลงไปคือสุดแขนเลย ดูสุดแขนอะสุดแขนจริงๆคือกว้างมากกว้างแบบกว้างมากๆเลยนะคะดูดิ แล้วก็มีอีกมีช่องด้านในอีกช่องหนึ่งทุกคนแล้วก็จะเป็น อันนี้อู้ช่องด้านในก็ยาวมากทุกคนดูดิใส่ไปได้หมดแขนเลยนะคะ อ๋อทุกคน อ้ำพกนี่ด้วย แม่อ้ำนะคะอ้ำจะบอกว่าแม่อ้ำเห็นอันนี้แล้วแม่อ้ำตกใจมากเลยนะคะแม่อ้ำคิดว่าอ้ำทานยาคุมค่ะทุกคนแต่จริงๆมันไม่ใช่ยาคุมนะมันเป็นแบบ ดีท็อกลำไส้อะไรประมาณนี้นะคะเป็นของญี่ปุ่นนะแล้วอ้ำก็พกติดตัวไว้เวลาแบบท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าเวลากินอะไรแล้วแบบไม่ค่อยถ่ายนะคะอ้ำก็เลยพกติดไว้นะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะมี ด้านข้างเฮ้ยอ้ำเพิ่งเห็นนะเนี่ยอ้ำเพิ่งสังเกตคืออ้ำเป็นคนไม่ค่อยสังเกตนะทุกคนด้านข้างเราจะเห็นมันเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่มันมี ตรงนี้ด้วยแสดงว่าเราสามารถยัดเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยนะแบบคือยัดได้แบบออกไปอีกอะเพราะว่า ดูดิมันกว้างมากมันกว้างมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูด้านในแบบอย่างเงี้ย ดูดิ กว้างมาก โคตรโคตรของโคตรจะกว้างเลยอะแล้วด้านในก็มีช่องอีก ดูดิแล้วก็มีตรงนี้เป็น ช่องลับอีกนะคะตรงนี้ อุ๊ยดีอะอ้ำเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแบบถ้าจะยัดเสื้อผ้าเข้าไปก็คงยัดได้เพราะว่ากว้างมากๆเลยนะคะแต่ว่าอ้ำไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะขนาดนั้นอ้ำก็จะติดไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระเป๋าอ้ำค่ะทุกคนเป็นไงบ้างนะคะ ชอบกันไหมตอนนี้นะคะกระเป๋า gastonluga นะคะอ้ำรู้สึกว่าน้องจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอ้ำจะลองสะพายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเวลาสะพายออกมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนอ้ำชอบตรงที่เขามีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ นี่จะเป็นประมาณนี้จะถือนี่ให้ด้วย กระเป๋าตังค์ดูดิทุกคนมันน่ารักมากสีก็น่ารักนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยืนให้ดู ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มองว่ากระเป๋าใบนี้มันสวยดีนะคะอ้ำก็เดี๋ยวจะ ทิ้งพิกัดไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าอ้ำสั่งซื้อที่ช่องทางไหนนะคะ ก็จะเป็นของเว็บของ gastonluga เลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วตอนนี้เขามีลด 15% ด้วยนะคะสำหรับคนที่ใส่โค้ดนี้เข้าไปเท่านั้นนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ดูช่องอ้ำเท่านั้นนะ ได้ลดตั้ง 15% นะคะ ใครที่อยากไปดูกระเป๋าของแบรนด์ gastonluga นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บของ gastonluga เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเขามีให้เลือกหลายแบบมากๆ มีทั้งกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง กระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย หรือกระเป๋าอะไรที่แบบ รู้สึกว่าทุกคนต้องไปดูเองอะคือมันน่ารักมากๆ แล้วเขาก็ดีไซน์ออกมาได้ไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นสไตล์ของเขาที่มันดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกดูในเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดลด 15% โค้ดของอ้ำเลยนะคะ อ้ำทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย อ้ำไปขอโค้ดเขามาให้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใส่โค้ดนี้เข้าไปนะคะ ทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไง อยากให้อ้ำทำคลิปประมาณไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาอ้ำลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้มาให้ทันแล้วก็มาไวกว่าเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to find higher hopes and sense of.